สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเผอิญว่าคุณแม่เนี่ยไม่อยู่นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าสวยขนาดนี้นะคะก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการนะคะก็ เช็ดกล่องนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเปิดกล่องดูนะคะว่า อันมันได้แค่ไหนอะได้แค่นี้เนาะเดี๋ยว ว่าในกล่องเนี่ยเราจะแบบทำความสะอาดอะไรบ้างนะคะ เนี่ยโอเค เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอะไรนะคะก็ ชุบ กล่องมันก็ประมาณเท่านี้นะคะ ก็เช็ดนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูว่าเออของในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา ทำความสะอาดกันนะคะอันนี้ก็มีนะคะนิตยสารฟลอปค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปของพี่แจ็คหมานะคะ ก็เป็นก็เปลี่ยนมุมค่ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมหลังจากที่เราใช้มุมในการที่ เอ่อ มุมในการที่เขาเรียกว่า มุมในการ เราก็เปลี่ยนมุมนะคะเช็ดเดี๋ยวดิฉันไอ้นั่นก่อนแชร์ก่อนเราก็เปลี่ยนมุมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้ทำความสะอาดนะคะ เห็นดิฉันไหมคะอ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดกล่องกันนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะทำแบบ พอเป็นพิธี ให้ถ่ายทอดสดเพราะว่าแม่ไม่อยู่ค่ะแม่ออกไปเสี่ยงไวรัสโคโรนานะคะที่ตลาดค่ะนางบอกว่านางจะไปตลาดฟังดูแล้วแบบดูแล้วมีความสุขนะคะคือช่วงนี้เนี่ยร่างกายจะอวบไปนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสวัสดีค่ะเราก็จะต้องมาก็ทำการนะคะทำความสะอาดนะคะคือทุกที่ในบ้านนะคะตรงฝากล่องเนี่ยมันเป็นแบบ เครื่องประดับหมดนะคะ อันนี้ทองเดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเอามาใส่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะกุ้งกิ้งไปนะคะ ก็ทุกอย่างก็จะเป็นเครื่องประดับหมดนะคะเพราะว่าที่บ้านเราขายเครื่องประดับเห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องนี้กันดูว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วมันก็มีหนังสือค่ะแต่ว่าบางทีมันก็มีของอะไรที่เกินหนังสือแต่กล่องนี้เนี่ย จะไม่ค่อยแบบ จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะจะดูซิว่าเป็นแบบสมบัติอะไรแบบขนาดไหนหรือเปล่านะคะอ่ะ เดี๋ยวเราแบบจะได้ดูกันนะ อ่า นะว่ากล่องนี้เนี่ยสมบัติมันจะแบบ เยอะขนาดไหนนะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นกล่องสมบัติที่แบบเยอะขนาดไหนแล้วก็แบบจะแบบมีอะไรบ้างในกล่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอแชร์นิดนึง วันนี้มาเร็ว มาดูกันว่าเออในกล่องนี้จะมีแบบสมบัติอะไรนะ เดี๋ยววันนี้มาเร็วฟึบ ก็เดี๋ยวเราจะถูกันเพราะว่าช่วงนี้นะคะอย่างที่รู้ๆค่ะว่าทุกคนก็ต้องหาอะไรทำเพราะไม่อย่างนั้นจะเครียดเขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ก็คือการหาอะไรทำอ่าอันนี้ก็เปิดระเบียงไว้นะคะ คือแบบให้แบบ ให้แบบ ให้แบบไม่ร้อนอะไรเงี้ยหาอะไรทำนิดนึงแชร์แชร์ไปที่หน้าเฟซเทพธิดาก่อน สำหรับคนที่เข้ามานะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะถ้ามาจากช่อง YouTube ค่ะ คืออันนี้ไม่ได้แบบทำจริงจังนะคะเพราะว่าดูดิค่ะที่ฉันแต่งหน้ามาเขียนคิ้วนะคะทาปากทาแก้มนะคะปกติแล้วนะคะคนทำงานบ้านอะไรจะแบบแต่งหน้าทำงานบ้าน อันนี้ก็คือมีการจัดฉากเล็กน้อยนะคะอ่า แชร์เรียบร้อยแล้วไป นี่ก็เป็นฟอบนะคะของพี่แจ็คหมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ่าไทยเป็นไงบ้างอยู่ฮ่องกงสบายดีไหมคะเดี๋ยวพี่อ๋อยหาอะไรทำก่อน ฮ่องกงสถานการณ์เป็นไงคะตอนนี้ประเทศไทยเราก็ต้องระวังนะคะโควิดนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะแบบเช็ดก่อนอันนี้ก็เป็นซีดีนะคะ ซีดีจำได้ไหมยุคที่แบบคนนิยมซีดีเดี๋ยววางไว้ก่อน นะนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบเหมือนกันมันมีแผ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเอายังมีแผ่นอยู่นะ The Devil Wears Prada นี่ก็จะแบบ หนังเก่านิดนึงหลายคนก็ยังไม่เกิดเลยนะ อ๋อเป็นคนชอบดูหนังเพราะว่าการดูหนังเนี่ยได้แรงบันดาลใจสำหรับเล่มนี้ก็คือ Flop นะคะ อ่ะเดี๋ยว วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน ตั้งๆไว้ก่อน คู่มือภาษาจีนกลางอ่ะ สำหรับในหมวดหนังสือนะคะ นี่เห็นไหมพี่อ๋อยมีด้วยภาษาจีนกลาง หนังสือการ์ตูนเอาไว้แบบอ่านเวลาที่แบบ เครียดเซ็งแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะหนังสือการ์ตูนนะคะอ่าไป ดัชนีคำศัพท์อันนี้จะเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นค่ะดิฉันเรียนภาษา นะคะ ฮาชิเมะมาชิเตะ เกงกิเดสกะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนะคะภาษาญี่ปุ่น เด็กสวยเราช่วยได้นะคะ อ่าเอาวางไว้ก่อนเอาตั้งไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นนะคะท่องเที่ยวนะคะของ เมืองนะคะสกลนครเล่มนี้ดีมากหนังสือท่องเที่ยวดิฉันก็จะเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าดิฉันก็จะไปเที่ยวนะคะนี่ ดิฉันก็จะไปเที่ยวนะคะ เอ๊ะจริงๆตรงนี้มันมืดนะ แต่ว่า แสงมันก็โอเคนะสว่างดีนะ ไม่ต้องไม่ต้องเปิดแสงช่วยนะ ลืมเปิดไฟอ่ะเออ ไม่เป็นไรเนอะไม่เป็นไรมันก็ไม่มืดเนอะ โอเคอ่ะ มันก็จะมีภาษาจีนนะคะอยู่ประมาณสี่เล่มหนังสือไทยจีนนะคะ นี่ นะโอเค เราก็จะปล่อยไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะใครเข้ามาก็ถ้าเกิดว่าเจอใน YouTube นะคะ จะดูความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดเครื่องประดับทั้งนั้นเลยนะคะก็จะเป็นปีเสียแล้วก็ มีปีเสียค่ะนี่เห็นไหมคะเปิดปีเสียไว้เอ๊ะเลื่อนรถเลื่อนรถหรือเปล่านี่ ก็จะเป็นนี่ค่ะก็จะเป็นฮกลกซิ่วนะคะก็จะเป็นของอันนี้มีมูลค่านะคะ แม่ไม่อยู่ค่ะดิฉันก็เลยแบบว่าจัดการไลฟ์ซะเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไลฟ์แล้วแบบมาคุยกันเฉยๆเนี่ยคนดูจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์แล้วเรามีอะไรด้วยอ่ะ อันนี้นะคะอ่ะ อยากเห็นไหมคะเดี๋ยวดิฉันใส่ให้ดู สวยไหมอันนี้เป็น prehnite prehnite นี่เป็นหินแห่งความสงบอันนี้เป็นลาเวนเดอร์นะคะยังไม่ได้ร้อยเลยค่ะนี่ อ่ะนี่ยังไม่ได้ร้อยเลยนะคะ นี่เป็นไหมห้าสีค่ะ แต่เราก็ยังสามารถสั่งมาได้นะคะ แต่ถ้าแบบเป็นของยุโรปนี่ก็อาจจะสั่งช้าหน่อยก็ยังมีไหมห้าสียังไม่ได้ร้อยเลยค่ะอุ้ย อันนี้ฟุ้งนิดนึงเออจะบอกว่าทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะก็ขายได้เป็นหมื่นนะคะถ้าเกิดเป็นราคาขายที่เราสามารถขายได้นะก็จะมีต้มหูเออว่าเราหาต้มหูไม่เจอ คือ ของแม่ก็แบบจะซุกแบบอยู่เยอะมากเลยค่ะ อันเนี้ย ทองนางก็ยังเอาไว้ซุกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสมบัติอะไรนะคะ อันนี้มันก็จะมีรูนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะซ่อมนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คงไปซื้อลังไม่ได้นะคะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววางไว้ก่อน เออ อ่า ทำความสะอาดลังถูลัง โอ้ย เขาบอกว่าทำไมถูลังเธอต้องถ่ายทอดสดด้วย คือเพื่อจะแสดงออกให้เห็นว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ เป็นแม่บ้านแม่เรือน นางแต่งตัวเต็มขนาดนี้ แหมเธอ เธอไปดูแบบว่าไอ้นี่สิ เธอไปดูในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ในในคลิปที่เป็นผู้หญิงจีนดิเออเนี่ยเดี๋ยวดิฉันก็ต้องซ่อมนะฮะ คือในแม่ของดิฉันเนี่ยถ้าอยู่นะคะนางจะไม่ให้ทำอะไรพวกนี้นางบอกว่าค่อยทำเถอะลูกแต่ดิฉันแบบว่าคิดอะไรเนี่ยก็จะทำเลยนะคะ โอเค อ่ะ เรามาเปิดดูดีกว่าว่าในกล่องเนี้ยมันมีสมบัติอะไรบ้าง ก็จะให้ดูแบบเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะ อ่ะโอเค ไปไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือ หนังสือกลุ่มประเทศเบเนลักซ์นะคะ ใครๆก็จะไปเที่ยวเล่มเดียวที่จะไปเที่ยวได้ประเทศสาม สามประเทศเขาเรียกว่าประเทศกลุ่มเบเนลักซ์ก็จะมี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก คือคนไปแล้วเขาจะประทับใจอะค่ะ ประเทศยุโรปเหล่านี้เราก็ต้องรอให้โคโรนาหายนะคะ หนังสือท่องเที่ยวอ๋อยก็จะเยอะมากนะคะ เพราะว่า อ๋อยก็จะแบบ เตรียมตัวอ่ะ ก็จะมีนะคะ อันนี้ The Lord of the Ring จริงๆยังอ่านไม่จบ มันจะต้องมีประมาณสามภาคหรือยังไงนี่แหละ เล่มนี้ซื้อมายังอ่านไม่จบตอนนั้นหนังอ่ะ เฮ้ย เออ เฮ้ยแบบ อ๋อยหาเล่มนี้แล้วอ๋อยไม่รู้อ๋อยไปวางไว้ที่ลังหนังสือตรงไหนอะ คำทำนายนอสตราดามุสหนึ่งเก้าเก้าสองถึงสองพันหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่ามีถึงสองพันยี่สิบหรือเปล่า เดี๋ยวอ๋อยไปหาดูนะ เพราะว่าบางทีมันจะจะครอบครอบไง ซื้อเล่มนี้ไว้นานมากเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดีมากเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะเอามาอ่านแล้วแปลความหมายให้นะ เอ่อ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ดอกหญ้า ซึ่งตอนนี้ก็คงจะแบบ ไม่ไม่นั่นละ โอเค อ่า ในลังมีอะไรอีก มีหนังสือของดิฉันค่ะ ที่เคยวางจำหน่ายวางแผงไว้ทั่วประเทศนะคะ เก่าแล้วค่ะ นานแล้วค่ะ อ่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะคะ นานมากละ หนังสือดูดวงค่ะ ดิฉันเริ่มเล่ม คือตอนยุคนั้นดิฉันดังนะคะ ดิฉันก็ต้องแบบเป็นปกค่ะ เป็นปกแล้วขายดีถล่มทลายนะคะ โอเค Google คิดอย่าง Google อ่ะเล่มนี้นะ อ่ะ Google เป็นใครนี่ก็ Google ที่เราหากูนั่นแหละ แต่เดิมก็เป็นแค่สตาร์ทอัพ แล้วต่อมาเขาก็ร่ำรวยนะคะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยกว่าจะรวยได้นะ แต่ดิฉันจะต้องแบบ เก็บทุกอย่างให้เข้าที่ก่อนที่แม่จะมาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย อ่ะ อันนี้แบบผลงานที่ชื่นชอบมาก เพราะว่า เดี๋ยวขอซักผ้าก่อนนะคะ ปุ๊บ อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ box set ไททานิก ครั้งแรกที่จำหน่ายทั่วโลกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดู อันนี้ไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่แล้ว สวยไหม สวยไหมนี่ โอเค วิดีโอนะคะเป็นวิดีโอขอบคุณค่ะครูแซมอันนี้มันเป็นวิดีโอนะคะที่เป็น box set ของไททานิกอะค่ะเป็นวิดีโอเห็นไหมคะ ก็ วิดีโอของดิฉันก็แบบ ไม่มีละ พอไม่มีแล้วจะทำยังไง พอไม่มีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาอาจจะผลิตวิดีโอออกไปอีกนะ นะอ่า ต่อมานะคะก็จะเป็นแผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์มอันนี้ก็คือใช้ในหนังจริงๆนะคะของไททานิก ก็ดิฉันก็เก็บไว้ในกล่องมาดูรูปกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายจากฟิล์มนะคะอันนี้ได้มาจากของอเมริกาจริงๆเลยอ่ะอันนี้รูปเคทวินสเลตเห็นไหมคะกระดารานี่จะมีทั้งหมดหนึ่งอ่าหนึ่งคือแต่ละ box set เนี่ยจะไม่เท่ากันบางคนก็ต้องซื้อสี่ห้าอันเพื่อที่จะหาสี่ห้ารูปอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะในเรือไททานิก ซึ่งก็จะได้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 เขาเรียกว่า เดี๋ยวอาจจะมาทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ ของที่เป็น limited นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพเรือนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เคทกับลีโอนาร์โดค่ะเห็นไหมคะ โรสภาพนี้อ๋อยชอบมากได้ภาพนี้มาอ๋อยชอบนะเพราะว่ามุมนี้แบบค่อนข้างสวยนะคะนี่ก็จะ box set ไททานิกนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นโรสที่อายุมากแล้วนะคะแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่คือจากหนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ว่าคุณจะรวยหรือจะจนเนี่ยคุณก็หนีความตายไม่พ้นนี่เป็นภาพจากเรือไททานิกนะคะค่อนข้างสวย นี่ก็จะเป็นอ้วนที่ชอบอ่ะ คือภาพอ๋อยยังดีมากแล้วตรงนี้ก็ชอบนะชอบตอนที่เคทกำลังจะขึ้นเรือเนี่ยอ๋อยก็ชอบก็ชอบอ่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการทำงาน นะคะกล่องนี้ก็แบบเก็บไว้เป็นอย่างดีก็กะว่าเก็บไปเรื่อยๆมันก็อายุงานแล้วแหละ ไททานิกฉายครั้งแรกตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กล่องนี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ปี บางคนก็ยังอายุไม่ถึงเลย นะกล่องนี้ก็อายุเยอะละ ก็ต้องเก็บเก็บรักษาให้ดีๆ มันก็จะมีเปื่อยๆยุ่ยๆแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บรักษาให้ดีๆนะคะของเยอะค่ะเวลาที่แบบเนี่ย อันนี้เจ้าแม่ขายตรงญี่ปุ่นเขาจะมีเทคนิคการขายเทคนิคอะไรเงี้ยซึ่งดีนะคะเราก็จะแบบเอาไว้สำหรับ เจ้าแม่ขายตรงเนี่ย บิดน้ำก่อนเช็ดรอบกล่อง เจ้าแม่ขายตรงเนี่ยก็จะแบบเอาไว้สำหรับเวลาที่นั่น โอเคแล้วเดี๋ยวอาจจะใช้ ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนึงเนาะ ก็ในกล่องก็จะมี นี่อะไรวะ เดี๋ยวจะเปิดดูก่อน อ๋อ ภาษาไทยใหญ่ ไปเรียนภาษาไทยใหญ่ด้วยนะคะ ก็อยากจะเรียนรู้ให้เป็นทุกภาษาค่ะ บางทีในสมองก็มั่วๆอยู่เหมือนกันเนี่ย อ่ะ เห็นอ่อนไหม อันนี้มันจะกลับด้านนิดนึงนะ หนังสือลายมือ อันนี้ก็ศึกษาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่แบบเก็บผูกดวงจีนเนี่ยก็มี แล้วก็ อ่ะ อย่าดูปีนะ นี่อ๋อย นี่อ๋อย ช่วงที่ในหนังสือ อ่ะ อ๋อ ดูไหม สติกเกอร์ นี่ สมัยก่อนเนี่ยคนเราจะต้องมีสติกเกอร์ใช่ไหมคะ นี่ แม่ถ่ายรูปกับดาราเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวดูรูปของอ๋อยนะ สมุดสติกเกอร์ เดี๋ยวอ๋อยค่อยมารีวิวนะ เป็นคลิปแล้วกันนะว่า สมัยก่อนเนี่ย เห็นไหม นี่ สมัยก่อนเนี่ยวัยรุ่นนะคะ มันยังไม่มีกล้องดิจิตอลไม่มีอะไรเนี่ย เราจะต้องแบบถ่ายรูปสติกเกอร์แล้วก็ไปแปะ อ๋อยถ่ายเครื่องแรกเลยนะ เครื่องแรกเลยอะของประเทศอะ เครื่องแรกของประเทศรู้สึกจะตั้งที่ปิ่นเกล้ากับฟิวเจอร์รังสิตเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจะนิยมมากนี่ แล้วเราก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นคนอิหร่าน เขาก็จะขายเพชรพลอยอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะ เราก็จะไปดีนะยังเหลืออยู่แบบดีมากเลยอะ เด็กสมัยนี้คงไม่รู้จักแล้วล่ะสมุดสะสมสติกเกอร์ ซึ่งแบบสมัยยุค ยุค ยุค มัน ยุคเก้าสิบต่อเนื่องปีสองพันน่ะเออ เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้แล้วแหละ นี่ทุยสมัยก่อนสวยไหมเดี๋ยวเอาให้ดู อย่างงามเลยเธอ คนเราแบบอายุน้อยๆนะ นี่ ช่วงนั้น เอ่อ รถลาไม่ต้องซื้ออะมีคนซื้อให้ ไม่ต้องหาเงินดาวเองเลย จริง ผู้ชายให้รถเป็นคันๆเลยอะ แต่กว่าจะได้เหมือนกัน ก็คือหมายถึงว่า อ่า ผู้ชายที่เขามาให้รถเราเป็นคันๆเนี่ย เราก็ทำงานให้เขาด้วยอะไรเงี้ย ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนะเขาถึงให้ โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเธอ เอากลับมาใช้ได้นะ กี่ปีแล้วเนี่ย ดีนะ พวกสมุดบันทึกพวกนี้ไม่ขาด แล้วก็มีสมุดบันทึกนี้เออดีนะ อันนี้คือจริงๆมันคือสมุด friendship นะ สมัยก่อนเขานิยมเซ็นกันใช่ไหม เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละ เอ๊ะมีเล่มนี้ด้วยเหรอจำไม่ได้ละ มันเป็นอย่างเอ่อ dictionary ระหว่างไทยกับไทยใหญ่นะคะก็ซื้อมาด้วยนะว่าเออคำนี้มันแปลว่าอะไรเงี้ย แต่ มันเป็นมันไม่มีคำอ่านอะ เดี๋ยวก็ต้องแบบอ่านเอานะ ก็เป็นหนังสือท่องเที่ยวเยอะ หนังสือศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งยังมีเลย โอเค ก็เป็น เอามาใช้อ่ะสมุดที่ยังไม่ได้ใช้โอ้ว่าง โอเค แม่ไม่อยู่ก็หาอะไรกอกแกก กลัวเพื่อนแบบไม่เจอหน้ากันเดี๋ยวจะไปดูหนังจีนละ <laughs> กว่าจะรับปริญญาก็สายเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่อ๋อยอ่านตอนสมัยอ๋อยเรียนมหาวิทยาลัย ว่าเราต้องต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล่องนี้ไม่มีอะไรนะ ก็ เป็นชีวิตประจำวันอ่ะ หนังสือเรียนภาษาอังกฤษสมัยเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมอ๋อยเรียนหนังสือดีคือจริงๆแล้ว มหาวิทยาลัยกรุงเทพนี่จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เรียนตั้งแต่ภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสุดท้ายเราก็จะต้องเรียนด้วย เนี่ย อันนี้ก็เป็นลายมือของอ๋อยนะสมัยอ๋อยเรียนอยู่ Shooting Packing a peach เป็นต้น ออกเสียงดีหรือเปล่าไม่รู้ Language not Blockbuster Turkey and Slippers Frame Frame ทำแบบเสียงแบบนิดนึง เดี๋ยวก่อน โอเคเล่มนี้ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ กล่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำรายาสมุนไพรนะคะสูตรโบราณซึ่งเก็บมานานมากเลย ในนี้ก็จะมีนะคะ มีแก้วไวรัสป่ะไม่รู้ นะ เดี๋ยว ก็จะเป็นของหลวงปู่สุขอะค่ะก็จะเอาไว้ต้มยาสมุนไพรเวลาที่เราเนี่ย รู้สึกแบบ ป่วยไม่สบายหรืออะไรเงี้ยค่ะโอเค อ่ะ มีการผูกดวงวางลัคนานะคะแล้วก็มีนี่อ่ะโอเค เดี๋ยว เรียบร้อยละ เดี๋ยวปิดกล่องก่อน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวปิดกล่องนะ โอเคปิดผิดด้านอีกเนาะ อันนี้ก็คือมาเช็ดฝุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เดี๋ยวสถานการณ์จริงนะคะเราก็จะแบบ เราก็มาเช็ดฝุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคคือตอนนี้เนี่ย ฉันใส่ถุงไหมเนี่ยก็ช่วงนี้นะคะก็ที่อังกฤษเนี่ยไม่มีถุงใส่ศพแล้วนะคะไวรัสโคโรนาไม่มีถุงที่มันเป็นถุงซีนะคะที่ไว้ใส่ศพห่อศพก็ต้องใช้ผ้าขาวห่อแบบมูลนิธิปอเต็กตึงนะซึ่งไม่รู้ว่าปลอดภัยแบบอ๋อยก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมประเทศอังกฤษเนี่ย เขาไม่มีมาตรการในการที่จะแบบ คือทำไมอะไรเลยเขาก็ไม่พออ๋อยก็ไม่เข้าใจหรือว่าประเทศเขาไม่ได้ผลิตนะ อ๋อยก็ว่า ประเทศเขาเสียภาษีแพงนะหมายถึงว่าประชาชนเขาอะค่ะ ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เดี๋ยวซักก่อน โอ้ยประชาชนเขาก็เสียภาษีแพงเดี๋ยวคุณแม่มีเซียมซีด้วยเซียมซีที่ใช้ในการเสี่ยงนะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราก็แบบ เนี่ย ก็ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมแบบอังกฤษเนี่ยเขาก็มีมาตรการนะคะดีแล้วก็น่ะอ๋อยคิดว่าเราเนี่ยเป็นประเทศไทยเราอยู่ในประเทศไทยแล้วมันทุกอย่างมันโอเคกว่านะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ประเทศเราก็มีผู้ติดเชื้อน้อยลงซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้อยลงเนี่ยมันเกิดจากแบบ เออ มันเกิดจากเราเนี่ย เราตรวจไม่เจอหรืออะไรหรือเปล่านะก็ คือเพื่อนๆเหนื่อยนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่บ้านที่สิ่งเดียวที่เราจะทำให้เราไม่เครียดนะคะก็คือหาอะไรทำเพื่อนๆอย่าอยู่ว่างอย่าอยู่เฉยทุกคนก็แบบหาอะไรทำกันเต็มที่แล้วนะคะจะจัดบ้านจะขนของจะออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ได้ค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบไม่เครียดแล้วก็ ไม่ไม่เขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรอะเป็นกังวลเป็นวิตกอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะในการที่จะสู้โควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสู้อะไรต่ออะไรได้นะคะจริงๆเห็นไหมอ๋อยกได้นะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ เขาเรียกว่าเป็นการคอร์สฟิตเนี่ยเวลาที่เรายกของหรือว่าทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ ร่างกายเข้มแข็งและสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เราก็จะแบบไม่อ้วน คนที่แบบอยู่บ้านแล้วอ้วนก็คือสวัสดีจ้าโอโลโนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยโอโลโนเป็นน้องสถานฟ้าเวลาอยู่บ้านแล้วทำอะไรแบบดีๆแบบเขาก็จะแบบจัดบ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็แบบ อันนี้เป็นนักมวยนะคะเมื่อก่อนชกช่องเจ็ดก็จะแบบเอ้ย ทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะเข้มแข็งมากเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ไปอยู่ออสเตรเลียนะคะแต่งงานกับภรรยาน่ารักมากก็ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ว่างอยู่เฉยนะคะแล้วก็แบบเออไม่ทำอะไรที่แบบให้มันแบบอ่ะซักผ้านะคะ ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันแบบกระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกแบบเช็ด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 นะคะเช็ดกล่องเช็ดลังเนี่ย เนี่ย เราจะได้แบบสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะเดี๋ยวก็จะแบบถูฝาบ้านกันเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวก่อน เริ่มเหนื่อยละ เริ่มหอบละ โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปทำงานบ้านอย่างจริงจังนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวก็ช่วงเวลาพักกลางวันก็เพื่อนๆก็ทานข้าวกันด้วยนะคะวันนี้นะคะขอให้ทุกมีคนมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะเหงื่อแตกแล้วค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบยกลังแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะคะเราก็จะแบบค่อนข้างจะแบบแข็งแรงแล้วเราก็จะแบบไม่เป็นโรคเป็นภัยแล้วเราจะต่อสู้ไวรัสได้นะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกหรืออะไรอย่าลืมกางร่มแล้วก็ใส่ผ้า ใส่ชุดกันฝนไปนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะรักนะคะติดตามนะคะ service บริการเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะทางระบบเครือข่าย เอ ไอ เอส หรือนะคะ ติดตามนะคะทางช่อง YouTube ของเทพธิดาพยากรณ์อุมาวดีศิริอักษรนะคะอ่า YouTube ของอ๋อยเนี่ยก็จะมีสุ่มแจกของรางวัลนะคะเพื่อนๆก็ไปกดติดตามได้แต่ถ้าเกิดใครเจอใน Facebook ก็ติดตามได้ในเทพธิดาพยากรณ์หรือทั้งสองช่องทางค่ะแล้วช่วงนี้ก็มีไปเล่น TikTok ด้วยนะคะก็อย่าลืมดูนะคะติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะดิฉันก็ทำอะไรให้มันมีความสุขสนุกสนานนะจ๊ะเพื่อนๆโชคดีทุกคนค่ะรักทุกคนนะคะ